ที่
สวัสดีครับวันนี้เรามาทดสอบระบบเสียงนะครับ
อัดมา นา
จากทีมงาน
น
โอ Audio นะครับ
ถ้ารู้อย่างนี้ถ้ารู้อย่างนี้แม่ตาหวานที่จะไม่ขอแต่งงานให้ชาวบ้านนินทา
นี่ครับเป็น ระบบเสียง
จะเอาไปคืนแม่ยายน้องเอ๋ย
ครับ ระบบเสียง system ต่างๆนะครับ วันนี้เราลงเซต
ก็ ยังอายพ่อตา
สี่คูณแปดนะครับ กลางสี่ใบ
ต้อง ทนกลืนฝืนใจ
sub bass แปดใบนะครับ
จนกว่า ต้องทนกลืนฝืนใจ จนกว่ารอให้ผลงานออกมาเป็นล้านตาไปฝากแม่
อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ
ยา
ปลั๊กก็เป็น เอ็มที
ย
เอส นะครับ พี อาร์ แปดหนึ่งศูนย์ วี นะครับ ไมค์ก็เป็น Shure ยู อาร์ สิบสอง ดี นะครับ ส่วน cross ก็เป็น Marani นะครับ อาร์ ที เอ นะครับ ส่วนมิกเซอร์ก็เป็น เอ็กซ์ แอร์ สิบแปด นะครับ ขุมกำลังนะครับ วันนี้เราใช้ คิว เอส ซี นะครับ ดี ซี เอ สองสี่สองสอง สองตัวนะครับ แล้วก็ คิว เอส ซี นะครับ อ่า ไอ เอส เอ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ทั้งหมด ห้าแท่นนะครับ หนึ่งแท่นเราจะขับมอนิเตอร์นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งมอนิเตอร์นะครับ ส่วนกลางนะครับ ก็จะมี อ่า ด้านซ้ายก็จะเป็นศูนย์กลาง สิบสอง นิ้ว สองใบนะครับ แหลมก็จะเป็น เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ
คนอ่านสามก๊กจนตกเป็นมัน
ส่วนซับวูเฟอร์นะครับสิบแปด นิ้วครับ สี่ใบ
สังเกตจับเท็จรู้ทัน
แล้วก็ด้านนู้นนะครับ
เมื่อนั้นชอบการ
มีสี่ใบนะครับ
อ่านแล้วแล้วอ่าน